จากสี่แยกเขาน้อยมุ่งตรง ไประยอง สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางไประยองนะคะ ก็มีโอกาสได้รีวิวเส้นทางจาก สี่แยกเขาน้อยมุ่งตรงไประยอง สี่แยกเขาน้อยนี่คือ เป็นการเชื่อมต่อ จากตรงบ้านบึงนะคะ แล้วก็มามาปู แล้วก็มาแยกสุรศักดิ์ แล้วก็จะมาสี่แยกเขาน้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไปปลวกแดง ไประยอง ไปหนองใหญ่ คือสี่แยกตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมหลายที่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราวิ่งขึ้นเส้นระยอง ระยองจันทร์ตราดเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะไปชายหาดระยองนะคะ แล้ว แต่ตอนที่เราถ่ายวิดีโอคลิปเนี่ยจะเป็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ ก็คือแบบใกล้ใกล้มืดแล้ว แต่ว่าฟ้ายังเปิดอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นถ่าย location ได้สวยงาม เพราะว่าไม่ได้ย้อนแสงนะคะ แสงคือแดดจะไปทางด้านหลังแล้ว แล้วก็ บรรยากาศดีมากๆเลย แต่จุดที่เราถ่ายทำเวลานี้นะคะ คือไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวนะ ต้นทางเนี่ยนะคะ มีต้นยางพารา ต้นสวนปาล์ม แล้วก็บางจุดอาจ จุดนี้มีรถเยอะมากนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยลองเพื่อนๆลองมองไปดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขามีกิจกรรมใดๆกัน เราก็ไม่ได้จอดนะคะ เป็นการส่วนตัว ซ้ายฝานี่ก็คือจะเป็นยางพารา หลักๆคือระยองจันทร์ตราดเนี่ยเขาส่วนมากเป็น คนทำสวนยางพารา แล้วก็ ถ้าเป็นระยองตัวระยองตัวจันทร์ตัวตราดจริงๆอ่ะเขาจะปลูกผลไม้นะคะ ผลไม้ต่างๆ ส่วนมากที่เราได้รับประทานกันนี่ก็คือจะมาจากแถบนู้น แต่ตัวเราเองเนี่ยคือไประยองจันทร์ตราดนี่ไม่เคยซื้อผลไม้กลับนะคะ ส่วนมากจะซื้อทะเลอาหารทะเลนะคะ ไม่ใช่ซื้อทะเล ซื้ออาหารทะเลกลับ เพราะว่าเรามองว่าผลไม้นี่ถ้าเกิดเราชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นหลายที่นะคะ แล้วเราก็แบบมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาเรากลัวมันช้ำเราก็เลยมาซื้อแถวบ้านรับประทาน ราคาก็ไม่แตกต่างกันมาก แต่ว่าส่วนอาหารทะเลเรามองว่าเป็นสดๆใหม่ๆนะคะ เวลาอยู่ที่นู่นสำหรับเราวันนี้นะคะ การเดินทางในวันนี้คือมาเป็นช่วงเย็นๆนะคะ ไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวแบบ โดยตรงนะคะ ก็คือจะมาทำคลิปวิดีโอ ก็เลยมาช่วงประมาณขนาดนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะไป เพราะว่าถ้าช่วงเช้าก็จะแดดแรงมากเกิน แต่ช่วงเย็น เราเห็นว่าบรรยากาศดีมากนะสำหรับทะเลถ้าใครจะไปถ่ายวิดีโอนี่เรามองว่าถ้าไปช่วงเย็นนี้จะได้แบบ วิดีโอสวยๆ ถ้าเช้ามันจะเป็นเช้ามืดเนาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นน่าจะสวย แต่เราไม่แน่ใจนะคะ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ละคน แต่สำหรับเราเราชอบแสงประมาณนี้ แล้วก็ เพราะกล้องของเราเป็นมือถือนะคะ การไปทะเลหรือถ่ายวิวทิวทัศน์ต่างๆ ก็คือจะถ้าแสงแรง กล้องมือถือก็สู้แสงไม่ได้ ก็ไม่นู่นเห็นไหมคะภูเขาอยู่ไกลๆนู่น น่ะเราก็พยายามถ่ายนะคะ ถ่ายทุกจุดเลย คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ่ายยาวเลยไม่ได้ตัดออกแม้แต่น้อย ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะได้เห็นตั้งแต่สี่แยกเขาน้อยไปจนถึง อำเภอเมืองระยองเลยนะคะ แล้วก็ ไปถึงชายหาดเลย แต่ว่าชายหาดเราจะตัดเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่ง คือไม่ได้อยู่รวมกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่ายาวเกินไปยืดเยื้อเกินไป ปกติแล้วถนนเส้นนี้ มีรถเยอะนะคะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พนักงานบริษัทต่างๆ คือเขาพักเขาไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็จะมีคนน้อย ปกติแล้วถนนเส้นนี้คือรถแบบเยอะมากอยู่แล้วอะ แต่ว่าถนนดีมากนะคะ การดูแลของหลวงอะไรอย่างนี้ก็จะดีมาก เพราะว่าเป็นถนนสายเมน เป็นถนนสายเศรษฐกิจที่ ระหว่าง จังหวัดไปจังหวัดนะคะ ถนนเส้นนี้เชื่อมกับหลายๆจังหวัดนะคะ แล้วก็ถนนสวยงาม วิวทิวทัศน์สองฟากทางสวยงามมาก การเดินทางสะดวกสบายตลอดทั้งเส้นทาง ช่วงระยะที่ออกมาจากจุดนู้นถึงจุดนี้จะยังไม่เราไม่เห็นเซเว่นนะคะ ก็คือไม่มีเซเว่น เซเว่นน่าจะอยู่ในตัวชุมชนมากกว่า ตรงนี้เป็นวัดปากแพรกนะคะ ด้านหน้า นี่ด้านซ้ายมือนะคะ สี่แยกปากแพรกข้างหน้าที่มองเห็นไปนู่นน่ะ นั่นแหละ สี่แยกปากแพรก จากนั้นก็เชื่อมต่อกันไปอีก นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็น ช่วงของตลาดแล้วนะ ตลาดปากแพรก เราไม่แน่ใจนะคะว่าแหล่งชุมชนที่เนี่ยเขาเรียก แบบนี้หรือเปล่า แต่คือเราเห็นหลักๆก็คือเห็นตามป้ายนะคะ เราก็เรียกตามวัด เรียกตามป้ายชื่อ สี่แยกอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมแล้วก็โฟกัสหลักๆจุดใหญ่ๆว่า เป็นสถานที่อะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้เรายังไม่เห็นบ้านพักหรือ โรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์นะคะ เพราะว่าบ้านพักโรงแรมอพาร์ตเมนต์น่ะตรงชายหาด บ้านเพหรือหาดแม่ลำพึงตรงนู้นเราเห็นเยอะ แต่สองฟากทางเราไม่เห็นนะคะ เห็นแต่ การค้าขายของพ่อค้าแม่ขายแล้วก็บริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาคารพาณิชย์ที่เขาปลูกอยู่อาศัยหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านหรือวัดเขาจะเข้าซอยไปเล็กๆน้อยๆนะคะ คือจะมองไม่เห็นด้านตรงข้างทางข้างทางนี่เป็นเชิงพาณิชย์ทั้งหมดเลย วันนี้การเดินทางของเรานี่ยาวไกลยาวไกลยาวไกล แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อรำคาญนะคะ เพราะว่าสุดคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นหลักๆหมู่บ้านหลักๆอะไรเงี้ย จะหลายหมู่บ้านนะคะ หลายสี่แยกหลาย คือผ่านหลายที่นะคะ แล้วก็จบคลิปวิดีโอนี้ คลิปวิดีโอชายหาดเราลงไปแล้วนะคะ ตรงด้านขวามือเราเห็นมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นโรงไฟฟ้านะคะ โรงไฟฟ้าแต่คือไม่ใหญ่โตมากนะคะ ขนาดเล็ก นี่ค่ะ ก็จะมีบ้านปะปายนะ เป็นบริษัทบ้าง เป็นบ้านบ้างนะคะ บางจุดนี่คือยังไม่ได้เจริญมากนะ ซ้ายขวายังมีป่าอยู่นะคะ นี่ อาคารที่อยู่ข้างๆเราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ ช่วงนี้จังหวะที่ไม่มีรถแล้วก็ถนนโล่งๆก็บางจุดก็จะคือค่อนข้างขับรถกันเร็วบ้างเล็กน้อย ไม่ได้เร็วมากเกินนะ แต่ก็คือมีเร็วบ้าง เพราะว่า ไม่ได้บอกว่าทำเวลาแต่คือถนนโล่งจริงๆ แล้วก็นี่ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าก็เป็นใจนะ ไม่มีฝนนะ คราวที่แล้วเรามานะคะ ไม่สามารถทำคลิปวิดีโอได้เลย ตั้งแต่เริ่มการเดินทาง ตรงนี้เป็นบ้านหนองกับนะคะ บ้านหนองกับ บ้านหนองกับนี่คือก็ยัง ไม่ถึงกับเจริญมากนะคะ ซ้ายขวายังค่อนข้างเป็นป่าอยู่ แล้วก็ไม่ค่อยมีแบบตลาดใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นเล็กๆน้อยๆขายของขายอาหารข้างทางอะไรอย่างนี้นะคะ มีของ เนี่ยด้านหน้าที่เรามองเห็นไปนู่นเหมือน มีเห็นไหมคะ ด้านหน้าด้านขวามือนะ สังเกตด้านขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านขวามือของเรา สุดทางขวามือนะคะ ก็จะมีซุ้มประตูเนี่ยวัดหนองกับซุ้มประตูเขาใหญ่มากนะ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะ นู่นข้างในเห็นเจดีย์ใหญ่โตมากเลย วัดนี้นะคะเป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิมเลย เราเห็นก็คือเห็นมานานแล้วนั่งรถผ่านถนนเส้นนี้เราก็จะเห็นตลอด แต่ไม่เคยเข้าไปนะคะ แต่คนที่เข้าไปบอกอาคารหรือสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างนี้แบบโอ้ยสวยงามมาก แบบจะเป็นแบบเรือน เป็นเก่าๆเลยนะคะ มุมมองของเราคือตรงจุดบ้านหนองกลับวัดหนองกลับนี่คือยังไม่เจริญมากนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นความลำบากหรือไม่มีการค้าธุรกิจการค้าอะไร ส่วนมากจุดนี้เขาจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสองฟากทางเลยนะคะ เราสังเกตว่าจะมีโรงงานอุตสาหกรรมเสียมากกว่าแบบติดถนนเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีอาคารพาณิชย์อะไรมากมาย แต่บ้านผู้คนที่อยู่อาศัยก็มีจะเลี้ยวเข้าไปด้านใน แต่หลักๆอ่ะน่าจะเป็นห้องเช่านะคะ ห้องเช่าทั่วไปอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าส่วนมากที่นี่เขาทำโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีที่พักอาศัยอะไรห้องเช่าอะไรนี่ธุรกิจนี้เยอะมากเลยจุดนี้นะคะ คลิปเรายาวไป แต่ว่าต้นคลิปไม่มีอะไรนะคะ มีแค่ถนนบรรยากาศแล้วก็สวนยางหรือวิวทิวทัศน์ข้างทางนะคะ คลิปนี้ จะอยู่ท้ายคลิปนะคะว่าไปถึงตัวตลาดระยองอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เป็นรีวิวเส้นทางตลอดเลย ตลอดยาวไปเลย ขวามือนะคะ ขวามือด้านหน้าคือวัดละหารไร่ เห็นไหมคะ ซุ้มประตูด้านขวามือนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นกันอยู่นั่น คือชื่อวัดละหารไร่ พอ เลยวัดมาก็จะเป็นชุมชนของเขา เนี่ยค่ะ ข้างหน้านี้นะคะ ตลาดละหารไร่ แต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าจุดเนี้ยเขาเรียกตลาดละหารไร่หรือเรียกตลาดอื่น แล้วก็ขออนุญาตว่าเรียกตามชื่อวัดไปเลยละกันว่าตลาดละหารไร่ เพราะว่า เราก็จะได้อธิบายให้แบบ ได้เห็นภาพเนาะว่ามันเป็นที่ไหนเป็นที่ไหนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มาร์กจุดใดๆเลย เราก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรยังไงนะคะ เพราะเราเองก็คือไม่ได้คนที่นั่นนะคะ ก็คือนั่งรถผ่านมาท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็ นู่นด้านซ้ายมือเราไม่รู้ว่าอาคารอะไรนะคะ ดูเป็นทางการมากเลย ปกติเส้นนี้รถบรรทุกรถพ่วงรถ18ล้อก็จะเยอะนะคะ นู่นก็อีกวัดหนึ่งเห็นไหมคะ ด้านข้าง ดูไม่ทันว่าป้ายวัดอะไรนะคะ ปกติถนนเส้นนี้รถพ่วงรถ18ล้อรถอะไรอย่างนี้จะเยอะมากรถเมล์พนักงานอะไรอย่างนี้จะเยอะ วันนี้เป็นวันที่โชคดี เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ไม่มีรถอะไรที่ว่านั่นเลย แล้วก็วิ่งกันโล่งๆ แล้วก็ค่อนข้างถ่ายวิดีโอได้ ดีมากๆ นี่ก็ คือค่ำแบบ แสงก็เริ่มไม่ค่อยมีเพราะว่าเวลาถ่ายก็คือจะถ่ายผ่านกระจกหน้ารถนะคะด้วยความที่ฟิล์มก็ค่อนข้างมี มืดเล็กน้อยแล้วถ่ายออกไปแล้วข้างนอกก็จะมืดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะคะ แต่ก็ไหนๆก็ถ่ายมาแล้วก็ไม่ปล่อยคลิปวิดีโอนี้ให้ว่างเปล่าก็เลยถ่ายยาวๆไปนะคะ ตรงจุดนี้ก็ไม่มีตลาดอะไรเลยนะคะซ้ายฝาแต่นู่นก็ยังจะมีโรงงานอะไรบ้าง แต่ว่าซ้ายฝานี่ก็คือบางจุดบางที่ของถนนเส้นนี้นะคะค่อนข้างเป็นป่าบางจุดก็เป็นคลองน้ำด้วยซ้ำ แต่ว่าไม่รกร้างว่างเปล่านะคะเพราะว่าที่ดิน บริเวณนี้น่าจะมีราคาสูงแล้วก็มีการดูแลที่ดีถึงเจ้าของเดิมหรือบริษัทที่อะไรซื้อไว้อะไรเงี้ยไม่ได้ดูแลก็มีคนอื่นดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่รกนะคะ ลองถ้าเป็นป่าที่อื่นๆน่ะเราคิดว่าถ้า จุดที่ที่ดินไม่มีราคา รับรองได้ว่าคงจะรกมากเป็นป่ารกรุงรังแล้ว นี่ตรงนี้ เราไม่ได้ สี่แยกข้างหน้านะคะสี่แยกข้างหน้าที่เรามองเห็นคือสี่แยกบางบุตร สี่แยกบางบุตรนี่ก็ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะแล้วก็ข้างหน้าไปยาวๆไปนู่นก็ นี่ค่ะ ก็พอผ่านไฟแดงมา ผ่านไฟแดงสี่แยกบางบุตรมาก็จะเข้าไปในตัวตลาดของเขา แต่ดูเหมือนกับว่าจุดนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเนี่ยตลาดบางบุตรเพราะว่าเราเห็นบ้านเรือนค่อนข้างห่างไม่ใช่ตลาดติดกันยาวไปนะคะ นี่ค่ะค่อนข้างห่างแต่ว่าถนนดีนะคะอนาคตเราก็ว่าที่นี่จะเจริญมากๆ แต่ช่วงนี้นะคะเศรษฐกิจที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือซบเซาแต่เราเชื่อว่า ระยองจะฟื้นตัวเร็ว เพราะว่าระยองเป็นแหล่งท่องเที่ยว คนหลายๆที่หลายๆจังหวัดชอบมาทะเลที่ระยองโดยรวมกับเราด้วยเราเองก็ชอบไปทะเลที่ระยอง ถ้าเป็นบางแสนเรารู้สึกว่าการเดินทางสะดวกสบายง่ายและถึงเร็ว แต่ก็อึดอัดกับชายหาดเนาะมันแคบแล้วก็ มีคนเยอะแยะมากมาย แต่ก็ ที่ไหนก็ดีหมดนะคะการท่องเที่ยว แต่สำหรับเราก็คือแบบว่าบางทีนะถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยเนาะมาระยองก็จะได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งด้านซ้ายจะเป็นตลาดนัดไม่แน่ใจว่าเป็นตลาดนัดตรงไหนด้านขวาลองดูนะคะมีบ้านสวยมากเลยลองสังเกตดูนี่ค่ะบ้านสวยมากๆเลยเป็นทรงโบราณโบราณ แต่ว่าเป็น บริษัทอพาร์ตเมนต์หรืออะไรไม่แน่ใจนะคะ นี่ก็ยาวไป จุดนี้จะไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นถนนว่างเปล่าแต่ถนนดี ดีงามพระรามเก้ามาก ดูสิ ท้องฟ้าวันนี้นะคะ คือไม่มี มีเมฆแบบบางๆ แต่ว่าไม่ใช่เมฆฝนนะ แบบนี้ถ่ายรูปออกมาสวย เราก็ ถ่ายมาตลอดเส้นทางก็คือแบบ real time เลยนะคะ แบบไม่ปล่อยทิ้งสัก ไม่ได้ตัดคลิปทิ้งแม้แต่น้อย ถ่ายทุกจุด ที่ ตลอดทั้งเส้นทางที่มองเห็นนะคะ จากที่เดินทางมาก็มาถึงตรงนี้ก็คือ ถนนนี่คือสะดวกสบายนะคะ เท่าที่เห็นคือสะดวกสบายแล้วก็สะอาดปลอดภัย การเดินทางนี้ก็คือวันนี้รถจะไม่กระจุกนะคะ เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันตั้งแต่ วันเสาร์หรือว่าไม่ทีก็ไปวันอาทิตย์ตอนเช้า ช่วงนี้เขาจะเป็นขากลับกันแล้ว แต่เราเพิ่งเดินทางมาก็เลยรถไม่ติด ค่อนข้างสะดวกสบายที่สุด ทางเขาดีนะคะ ทางเขาดีจริงๆ แล้วก็สองฟากทางนี่ก็คือ เราว่าวิวสวยนะ แล้วก็ ในส่วนของบ้านคนเนี่ยน้อยอยู่ตรงจุดเนี้ย เพราะว่าเราเห็นว่ามีพื้นที่ว่างเปล่าค่อนข้างจะเยอะนะคะ พื้นที่ว่างเปล่ายังบางจุดยังเป็นป่าหรือบางจุดก็เป็นโรงงานหรือบางจุดก็เป็นอาคาร แต่จุดเนี้ยคือใกล้ๆจะถึงถนน เข้าเมืองแล้ว ก็เกาะกลางถนนนี่ก็จะมีต้นไม้ปลูกเยอะแยะมากมาย ช่วงนี้ก็จะมีเกาะกลางถนนแล้วเขาปลูกต้นไม้ทางคือเริ่มแคบลงบ้างแล้วนะคะ แบบไม่ เขาเรียกว่าใกล้เข้าเมืองเนาะทางก็เริ่มแคบบ้าง จุดนี้ก็จะเป็นตลาดเล็กๆอีกที่หนึ่งเมื่อสักครู่เราอ่านไม่ทันเป็นบริษัทหรือเป็นอะไรกันแน่ นี่ค่ะ จุดนี้ก็ ซ้ายฝาก็เริ่มเป็นชุมชนแล้ว จุดนี้คือเป็นชุมชนที่จะเข้าใกล้ๆตัวระยองแล้วนะ วิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะคะสองฟากทางคือตรงจุดนี้จะเป็นชุมชนแล้วจะมีบ้านพักอาศัยตลอดเส้นทางแล้วเนี่ยคือซ้ายฝาตลอดเลย แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์คนน้อยนะคะไม่ค่อยมีรถผ่านไปผ่านมา รถ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมองดูที่ขวามือนะคะจะมีจีราฟตัวใหญ่มากเลยนี่ค่ะ มีจีราฟตัวใหญ่หลายตัวเราไม่แน่ใจว่าเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรกันแน่นะคะ โอ้แต่เป็นปูนนะคะจีราฟปูนไม่ใช่ตัวจริงนะคะ แต่ก็คือเป็นสวยงามแล้วเขาก็ใส่สีทาสีอะไรสวยงามมากเลย เขาอาจจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือใดๆก็ได้ เมื่อสักครู่ก็เป็นวัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรเพราะเร็วค่อนข้างขับเร็วอยู่ ช่วงบางจุดบางช่วงบางตอนเราก็จะขับรถกันค่อนข้างเร็วนิดนึงถ้าแบบไม่มี เขาเรียกว่าอะไรรถเยอะๆนะคะ นี่ก็ สิ้นสุดคลิปวิดีโอนี้ก็คือเป็นตลาดชุมชนบ้านเกาะลอยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม ข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็น ตลาดอำเภอเมืองระยอง นี่ค่ะ แล้วตลาดชุมชนบ้าน เกาะลอย บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่